สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาสอนแต่งรูปใส่ Bokeh นะครับ หลายคนอยากจะแต่งรูปแบบใส่ Bokeh Bokeh คืออะไรนะครับ หลายคนถ้ายังไม่รู้ผมจะอธิบายแบบง่ายๆนะครับ เพื่อนๆเคยเห็นรูปที่มันถ่ายมาแล้วข้างหลังเป็นไฟไหม ไฟมันก็จะเป็นแบบวงๆนะครับ นั่นแหละเขาเรียก Bokeh นะครับ มันจะเบลอๆหน่อย อ่า Bokeh มันจะถ่ายโดยการใช้กล้องที่สามารถ เอ่อให้รูรับแสงเข้าได้เยอะ เอ่อ ละลายหลังได้เยอะ มันจะเป็น Bokeh นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันเลยแล้วกันนะครับ พูดไปอาจจะงงนะครับ แต่หลายคนน่าจะรู้แล้ว อ่ะ ผมเปิดรูปนะครับ แล้วก็มาที่หน้าแรกนะครับ วิธีแรกนะ มันมีหลายวิธีนะครับ ของ PicsArt เนี่ย มันสุดยอดมากๆ อ่ะ วิธีแรกก็คือไปที่บวกนะครับ เลือกรูปมาก่อนนะครับ ขออนุญาตเลือกรูปสวยๆมาสักหนึ่งรูปนะครับ ผมเอาที่มันเป็นแสงกลางคืนแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้ดูออกนะครับ โอเค รูปไหนดี รูปไหนดี รูปไหนดีนะ สักครู่นะ อ่ะ รูปนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บ ปิดป้าย อ่า มาแล้ว เอารูปนี้นะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตครอปก่อนนะครับ รูปนี้เขาแต่งขอบมา ผมขออนุญาตหดเข้ามาหน่อย หดเข้ามาหน่อย โอเค อ่ะ เข้าไปอีกแล้วกัน เพื่อนๆจะได้เห็นความหล่อ แล้วก็ความสวยแบบชัดๆนะครับ โอเค รูปพรีเวดดิ้งผมเอง อ่ะ โอเค ประมาณนี้ แล้วทีนี้ถ้าเป็น Bokeh แบบที่โปรแกรมมีมาใช่ไหม มันจะอยู่ในโหมดของ เดี๋ยวนะ ผมขอหานิดนึง น่าจะเป็นหน้ากากหรือเปล่านะ หน้ากาก อ่ะ ใช่ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกลับไปก่อนหน้ากากมันจะมีสองอันนะทุกคนอย่างงงนะ มีหน้ากากอันนี้กับรูปร่างหน้ากากนะครับ เราใช้หน้ากากธรรมดานะครับ กดเข้าไป แล้วก็เลือกด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่า Bokeh นะครับ นี่ไง Bokeh นะครับ เห็นไหม กดจึ๊บ เนี่ยมันก็จะมีปุ๊บให้เราเล่น อ่า สมมติกดมาหนึ่งอัน กดไปอีกหนึ่งทีปุ๊บ มันก็จะขึ้นข้อมูลมา เพื่อนๆก็สามารถกดตรงนี้คือการสลับ Bokeh นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวา บิดซ้ายบิดขวา หมุนลงหมุนล่างนะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้ด้านล่างก็สามารถปรับเปอร์เซ็นต์ได้ให้มันชัดหรือไม่ชัด สีสันมันเปลี่ยนได้นะครับ อ่า เป็นไง แจ๋วเลยนะครับ แล้วก็มีคำสั่งยังลบด้วยนะครับ ด้านบน เดี๋ยวผมอธิบายอีกที เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ มันก็จะมีให้เลือกหลากหลายแบบนะครับ เห็นไหม ปึ๊บ แล้วก็มีการซ้อนด้วยนะ ตรงนี้นะครับ มันสามารถเลือกการซ้อนได้นะครับบางอันก็ดี บางอันไม่ดีนะครับ เพื่อนๆก็ต้องลองเลือกให้มันเหมาะสม เห็นไหมครับ จึ๊บ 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 อ่ะ อย่างอันนี้ใช่ไหมครับ สมมุติว่าเอาอันนี้ แต่ว่า อ่า จะลบ เพราะมันบังหน้าใช่ไหม เพื่อนๆก็ไปที่ยังลบนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เนี่ยไอ้ตรงนี้สามารถเลือกแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เลือกแบบ auto นะครับ เนี่ย อย่างเช่นพวกเนี้ย มันก็จะเลือกแบบ auto ให้เรา เลือกเฉพาะบุคคล อ่ะ ลองกดเลยแล้วกัน จึ๊บ มันก็จะประมวลผลเห็นไหมครับ บุคคล ทีเนี้ยมันเลือกแค่บุคคลแล้วด้านหลังมันหายนะครับ เราต้องไปสลับฝั่งด้วย กดจึ๊ก เห็นไหมครับ ทีนี้ไอ้ตรง ตรงที่เป็นคนน่ะ ก็จะไม่โดนนะครับ ก็จะไม่โดน อ่า โบเก้บัง แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเนียนหรอกนะครับ แนะนำให้แบบ manual ดีกว่า ถ้า manual ก็คือ สมมุติเลือก อ่า เลือกใหม่นะ ปึ๊บ บังหน้าใช่ไหม กดยังลบก่อนนะครับ อ่า ก็เลือกลบนะครับ แล้วก็ลบเลยเห็นไหมครับ เนี่ย ถ้าแบบนี้ก็ไม่เนียนนะครับ เพราะว่าโบเก้มันไม่ใช่เป็นก้อนๆ แต่ว่ามันเป็นผืนนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็ต้องใช้ภูกันระบายกลับมานะครับ ก็ต้องใช้ฝีมืออีกนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ไม่ค่อยเหมาะ ก็เลือกอันใหม่ก็ได้ อันที่มันง่ายๆหน่อย อันที่มันเป็นวงๆแบบ ไม่บังหน้าอย่างเงี้ย ถ้ามันบังใช่ป่ะ ก็กดสลับฝั่งเอา ให้มันไปอยู่ตรงอื่นที่ดีที่สุดนะครับ แค่นั้นเองนะฮะ โบเก้ก็ใช้ไม่ยากครับ ใช้ไม่ยาก เนี่ยใช้ไม่ยาก ก็มีเยอะนะครับ ของโปรแกรมนะครับ มีเยอะอยู่ เนี่ยอย่างหัวใจก็เท่นะ หัวใจเนี่ย เดี๋ยวขอลองสลับฝั่งดิ สมมติเอาสักอันหนึ่ง สวีทวีวิวหน่อย ได้ไหม อ่ะ โอเค <laughs> ลองเซฟแล้วกัน ขอเซฟไว้หน่อยนะครับ จะเอาไปทำปก บันทึก ถัดไปแล้วก็บันทึกได้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว หนึ่งวิธีนะครับ แล้วก็วิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองเนี่ย เราสามารถ search ตรงนี้ได้เลยนะครับ มาที่หน้า Home เนี่ย ก็ search ได้เลยครับ Bokeh นะครับ B O K E H นะครับ เนี่ย เพื่อนๆก็เลือกดูนะครับ ว่า เอ๊ะ เขาใช้อันไหนกัน ก็จะมีคนที่มาทำเป็น action ให้เราใช้นะครับ action คือ เอ่อ เขาเรียกว่า replay ครับ ไม่ใช่ action replay ก็คือใช้ตามเขานั่นแหละครับ ใช้ตามเขานะครับ บางอันก็เนียน บางอันก็ไม่เนียนนะ อันนี้อาจจะต้องใช้ฝีมือนิดนึง อ่ะ เอาอันไหนดีนะครับ เดี๋ยวขอเลือกอันที่แบบจ๊าบจ๊าบก่อน โอ้โห ใช้คำ อ่า ผมขอเป็นแสงกลางคืนแล้วกันนะครับ จะได้ดูออก หาภาพตัวอย่างที่เป็นแบบแสงกลางคืนนะ มันจะได้ดูแบบไม่โดดจนเกินไป เอาอันไหนดีวะ อ่ะ อันนี้แล้วกันหัวใจ อันนี้ ดูได้ป่ะนะ ต้องดูด้วยนะว่าตรงนี้เขาใช้ตัวแบบ อ่า ตัวเสียตังค์หรือเปล่า ถ้ามีคำว่าทายเนี่ย เราอาจสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็เลือกใช้ของเขานะครับ เลือกสไตล์เขาเลยนะครับ อันดับแรกเขาก็จะให้เปิดรูปมาก่อนนะครับ เราก็เลือกรูป อ่ะ ผมขอใช้รูปเดิมแล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่โดดนะครับ Crop ก่อน อ่ะ เขาให้ crop อ่ะ เราก็ crop นะครับ ขั้นตอนแรกครับป่ะ ตัดรูปนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ใส่สติกเกอร์ ของเขาจะใช้สติกเกอร์ เห็นไหมครับ นี่สติกเกอร์นะครับ เราก็ลองถัดไป ถัดไป อ้าว อันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ เห็นปะ ไม่ค่อยดี บางอันมันก็ไม่ work นะครับ อ่ะ ผมขอออก ออกจาก replay เลือกใหม่ เลือกใหม่ เอาที่มันดีกว่านี้ บางอันมันก็ มันก็ขึ้น บางอันก็กะโหลก กะโหลกโป๊กนะครับ เอาอันไหนดี อันนี้แล้วกันน้องผู้ชายเนี่ย อันนี้ อันนี้เนี่ย ของเด็กผู้หญิงนี่ เอาใหม่นะ เลือกภาพ แล้วก็ด้นสดตามเขานะครับ ดูซิว่าของฟรีเขาเนี่ยเจ๋งขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวนะ รูปมันอยู่ลึกเพื่อนๆ ปึ๊บ crop นำไปใช้นะครับ กดนำไปใช้เลยนะครับ อ่า นี่ก็เขาก็ใช้ bokeh ของ ของ ของที่มีในเครื่องนะครับ เนี่ยเห็นไหม แล้วเขาก็ปรับนะครับ มันก็จะเป็นรูปแบบที่เขาปรับเนี่ย อันนี้ก็ได้อีกอันหนึ่ง เห็นไหม ก็ได้อยู่นะ ก็ save ก่อนแล้วกัน เอาไว้ทำปก อ่า save แล้ว ก็ยังไม่ถูกใจนะครับ ขออีกอันหนึ่ง ผมว่ายังไม่ถูกใจ ขออีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอไป search ใหม่ Bokeh ผมว่า bokeh มันซ้ำว่ะ อยากได้ bokeh ที่เขาทำมาเองแบบสวยๆ อันนี้ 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 หัวใจ อ่ะ เลือกรูปภาพนะครับ เลือกรูปเดิม อ่ะ เจอแล้ว อ่ะ เน็กไป เออ อันนี้สวย อันนี้สวย เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้ว <laughs> อ่ะ โอเค เพื่อนๆ มันก็ประมาณนี้แหละ อ่ะ อันนี้ตัวอย่างที่ผมทำ อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมว่าทำสวยอยู่นะครับ เพื่อนๆลองเล่นดูนะครับ ไม่ยากนะครับ อ่ะ แล้วก็เซฟก็เรียบร้อยแล้ว จบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าใน YouTube ก็สามารถให้รางวัลกันได้โดยการกด Super Thanks นะครับ แล้วก็ เอ่อ กดติดตามนะครับ กดสมัครสมาชิกรายเดือนก็ได้นะครับ ไว้เดี๋ยวจะมีคอร์สออนไลน์ว่ากันไปตอนหลังนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ Affiliate Program นะครับ เก็บคูปองส่วนลด Shopee Lazada อ่า สมัครบัตรเครดิตออนไลน์ ประกันรถยนต์ออนไลน์ ซื้อสินค้าแบรนด์ชั้นนำที่เขาสามารถให้ซื้อออนไลน์นะครับ เพื่อที่ผมจะได้ค่าขนมจากยอดที่เพื่อนๆสั่งซื้อผ่านลิงก์ผมนะครับ ต้องลิงก์ผมเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นการ support กันนะครับ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดี บ๊ายบายครับ